เอาสามโนวาเหรอเจมส์
ใช่สามโนวาแล้ว
เข้ามาดิ
ฮัลโหล
จะจัดยัง
guys โอเค จัดตอนนี้เลยอ่ะ
จะจัดใช่ไหม
ใช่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  เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ต้องคุยผ่านทอก็ได้หรอกอย่างเงี้ยคุยผ่านเกมเคาน์เตอร์เลย
เอามาคุยมาคุยห้องนี้มาคุยห้องนี้
ยังไงเนี่ย โอเค โอเคเนาะ
จริงเหรอ
แต่ว่าไอ้เน็ตดูมันจะ ยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้เรามีตอนนี้เรามีโคม่าอยู่ทั้งหมดสิบกล่อง แล้วก็มีเอ่อรีวอลเวอร์อีก สิบกล่องเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราซื้อ key ได้ทั้งหมดสิบห้าอันเราจะเน้นไปอยู่ตรงที่กล่องพวกโคม่าสองนะฮะแล้วก็เอาพวกรีวอลเวอร์อีกห้ากล่องแฟชั่นนี่คือแบบ แบบมันคือแบบดูจากของที่ผมได้แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่คือแบบไม่ค่อยคุ้มค่านะฮะ ก็เลยเป็นเน้นพวกรีวอลเวอร์กับพวกโคม่าสองสมัครกว่าโอเคเดี๋ยวเออซื้อ key ก่อนอย่างแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จัดไปนะฮะสิบกล่องสิบกล่องของโคม่า ใช่ใช้ไปเลยนะจ๊ะ
ดูแล้วว่าเปิดกล่องปุ๊บอาการโคม่าเลย
<laughs> อาการคือแบบโคม่าเลย <laughs> พาไปหาหมอด่วนหน่อยโอ้ สี่สี่ห้าใช่ไหม yes โอเคเรามีเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะเปิดไอ้พวก พวก revolver เปิดก่อนนะ เพราะว่ามันน้อยดีเดี๋ยวโคม่าสองเอาไว้แบบลุ้นๆหน่อยโอเค ตอนนี้แม่ง episode ที่เจ็ดแล้วนะโอเคฮะไปเลยฮะกล่องแรก โอเค เลือกมาสักกล่องนึง <laughs> เมื่อกี้แบบ purple แบบผ่านไปด้านหน้าทั้งสามอันแล้วแม่งก็ให้ลูกซองกูมาเนี่ยเฮีย กล่องแรกกูแม่งก็โคมาแล้วไม่รีเวอร์เลย <laughs> กล่องที่สองเรามีสิบห้าคิววันนี้ ให้สแต็กแท็กกูก็ได้เนี่ย <laughs> มาแล้วโคมา <laughs> ไม่ใช่โคม่าแต่เป็นรีวอลเวอร์นะคะ เปิดมาไม่ได้ลูกซองแบบอันที่เฮีย สองอันแล้วตอนนี้สองอันติดเลย เรียบร้อย <laughs> ไปละรีวอลเวอร์ อาร์ แปด สภาพ น่าจะมีรอยถลอกเอ้ยรอยถลอกเล็กน้อยใช่ minimal wear จริงๆเออโอเค มึงได้ยินเสียงกูหรือเปล่าตอนที่กูพูดนะ <laughs> คุยกันสักพัก
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินเนาะเมื่อกี้อะเพอร์เพอไม่สีชมพูผ่านหน้ากูไปแล้วจากนั้นก็พีสองพันมา
ฟัง
สุดยอดเลยโคม่าจริงๆไอ้ห่า
ดวงกูไปเอาดวงกูไป
ดวงไปดวงกูไป มึงเหลือโคม่าอยู่เจ็ดกล่องเอากล่องไหนดีเอ้ยไม่ใช่เหลือเหลือรีโอเวอร์อยู่เจ็ดกล่องเอากล่องไหนดี
กล่องที่สี่
กล่องที่สี่
ที่หก
อะไรนะกล่องที่หก
กดที่กดที่กล่องก่อนแล้วค่อยกดกุญแจเว้ย
กดที่กล่องก่อนอ่ะจัดไปกล่องที่หก
เฮ้ยมันต้องกุญแจดิ
เอายังไง
กดกุญแจก่อนแล้วก็ไปกดกล่อง
มันเป็นตรรกะเว้ย
โอเคมา
คือเวลามึงจะเปิดกล่องใช่ไหมมึงต้องหยิบกุญแจไปไขกล่องเว้ย
เออ มา กล่องที่หก จัดไปภาษาเกาหลีเต็มหมดเลย <laughs> หาคำว่า keys ไม่เจอโอเคอยู่ตรงนี้
ฟังแล้วไม่มีดนะ
<laughs> ใช่ฟังแล้วไม่มีดเลย <laughs> อันนึง minimal wear อันต่อมาก็น่าจะ field test แต่ว่าสภาพแบบมันเป็นแบบ เหมือนพวก well worn ไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้แม่งเหลือโคเหลือโคม่าสองแล้วเนี่ย ดูจากสภาพแล้วเนี่ยกล่องเปิดกล่องไหนแม่งก็น่าจะเหมือนกันหมดแหละตอนนี้แม่ง Come on <laughs> รู้สึกว่าแม่งเกเบนแม่งช่วงนี้แม่งจะแจกลูกซอง ค่อนข้างจะเยอะเลยอะเฮีย พองไอ้เฮีย ตอนนี้แม่งเปิดได้แต่น้ำเงินหมดเลย แล้วชมพูมันก็อยู่ด้านหน้าตลอดเลยนะมึง เฮ้ย ชมพูชมพู ชมพู
ชมพูชมพู
ฟาร์มัส พ่อมึง อ้าว
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ
minimal wear
เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเช็คตลาดให้ มาวะดวงมารอบนี้ เจ็ดสิบกว่าบาท <laughs> ขายได้เจ็ดสิบกว่าบาทแต่แม่งเสือกเป็นพิงเนี่ยนะพ่องเฮีย มาวะ เฮียเริ่มมาแล้ววะวันเนี้ย มาละโคม่าสอง
ไอจีนเหรอนะฟอร์มาไอจีนปะ
ใช่ อ่าฟิตา จากนั้นก็ได้ลูกซองมาอีกหนึ่ง กูว่าแม่งเสร็จนี้แม่งถ้าสมมุติว่าแม่งมี blue พอกูแม่ง trade blue ทิ้งแม่งเลยเนี่ย เฮ้ยต้องคีย์ก่อนสิเออตาม step ไอ้เหี้ย
เอาสีฟ้ามาแบ่งกูนี่
<laughs> เดี๋ยว เออสีฟ้าไปแบ่งมึงก็ได้นะ มีเออหูพ่อมึงผ่านหน้ากูไป map map ไอ้เหี้ยแล้วกูก็มาตกอยู่ตรง Desert ดูจากสภาพ Desert ก่อนแล้วน่าจะเป็น Battle Scare มั้ง ไม่ มึงเรียกสิ่งนี้ว่า Field Test พ่อจ๋า โอเค What the มาวันนี้เกฟ
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้แม่งกูเหลืออยู่ประมาณห้าคีย์เนี่ยตอนเนี้ย เปิดดีสุดได้ชมพูตอนนี้แต่ว่าแม่งราคาแม่งก็ไม่คุ้มค่าเหมือนเดิมแล้ว โอเค
ต่อเลยต่อต่อ
ต่อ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 กล่องที่กล่องที่สิบเอ็ด แม่จ๋า แต่กูเปิดมาเนี่ยมึงลองนับจำถ้ากูลองนับจำนวนดูนะกูได้ลูกซองแบบ ของฝั่งตำของฝั่งโจรมาห้าอันรีวอลเวอร์อีกสอง แล้วก็ได้เนเกฟมาหนึ่งเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย วอร์มก็อดก็ยังดีนะ
ก็บอก
แต่ว่าไม่ได้ได้พีสองร้อยห้าสิบตอนนี้ มึงใจเย็นเหลืออยู่สามคีย์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แต่กล่องสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่เหลืออยู่สามกล่องเนี่ยสามกล่องสุดท้ายเนี่ยนี่กล่องที่สิบสามแล้วเนี่ย
ออกกล่องสุดท้ายไง
ได้ เอ เค Elite มาหนึ่ง เอ เค Elite ดูจากสภาพแล้วน่าจะ Field Test พ่อมึงตายแล้วลูกซองแม่งได้จากโรงงานใหม่มึงคิดว่าแม่งราคามึงก็สูงเหมือนเดิมหรอไอ้ไฟแล้วแม่งก็มี Battle Scan หนึ่งนะ Minimal Wear StatTrak Glock Burner แล้วก็มีอันนี้ Field Test อีก แล้วสองกล่องสุดท้ายแล้วตอนนี้ ไปเลยไขว้กันนะมึง ชมพูผ่านหน้าไป Desert <laughs> ตามคาด โอเคกูเหลือกล่องสุดท้ายแล้วพวกมึง กล่องสุดท้ายแล้ว
เออ
มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
คอโต๊ะเลย สุดเท่
ใครมี trick ใครมี trick อะไรใครมีเคล็ดอะไร มากล่องสุดท้ายละ
พอโตก่อน
อะไรนะ
พอโตก่อนค่อยเปิด
เดี๋ยวเอาใหม่พูดพูดใหม่กูไม่ได้ยิน
พอโตแล้วค่อยเปิด
คอโตก่อนนะ
ขอตัวเหรอ <laughs> แต่ว่าแม่งคีย์บอร์ดกูแม่งเป็นรอยร้าวเลยเนี่ย เดี๋ยวสงสัยแต่แม่งต้องทุบคีย์บอร์ดจริงๆกันแล้ววะ เฮ้ยไอ้ควายเอ้ย เลสกูผ่านหน้าไปสองอันแล้วกูก็จบอยู่ที่ เอ็ม พี เจ็ด โอเคเดี๋ยวมาหาสรุปนะ มึง มึงมึงมึง
บ้ากดเลยไหม
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมี มีเอ่อ มีลูกซองอยู่ อยู่ทั้งหมดสี่อันไอ้ห้าอันมี เอ เค Elite อันหนึ่ง มี Desert สองมี
เทรดดิ
พี สองห้าศูนย์ แล้วก็มี อาร์ แปด อีกสองปืนมี สองพัน อีกหนึ่งมี Negev อันหนึ่งแล้วก็ อี พี เจ็ด อีกอันหนึ่ง
เทรดเลยเทรดเทรดเทรด
เทรดเลยนะ เออเดี๋ยวเทรดพวกปืนเน่าๆแล้วกันเดี๋ยวปืนดีๆค่อยว่าอีกทีนึงโอเค มาดูสิ ลูกซองไปเลยไปเลยไปเลย โอกาสได้ปืนโคม่าสองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะมึง แต่ว่าก็มีรีวอลเวอร์บางส่วน เอา พี สองพันไป เอ็ม พี เจ็ด อาร์ แปด ไปอันหนึ่งสองอันเลยแล้วกันหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสอง สาม สี่ห้า มึงกูได้ปืนสีม่วงเนี่ยของรีวอลเวอร์กับโคม่าสองนี่อย่างละห้าสิบนะมึง มาดิกเฮด มาเว้ย มา มาละมาละมาละ เต๊ะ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  น้ำตาจะไหล กูเทรดละ กูได้ ซี แซด เจ็ดห้า มา ดู price ก่อนนะแป๊บนึง
ได้ซีแซดก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้อ ได้อ่านละสิบบาทฟอร์ม เปิดไปสิบห้ากล่องแม่งได้ของแบบนี้แหละโอเคโอเคฮะอย่างไรก็ตามฮะก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
พันหนึ่งซื้อปืนดีกว่า
<laughs> โอเคฮะ ก็ขอบขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ และนี่ก็คือ episode ที่ เจ็ด ของเรากันได้เองนะฮะ กับ Case Opening ของเคาน์เตอร์นะฮะ โอเคงั้นก็ตามฮะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเปิดกล่องเคาน์เตอร์กันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้แม่งตังไม่มี สนใจก็ตอนนี้ ไอ ดี ไอ้ Xshot ขายเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะ ใครสนใจก็ทักเฟซได้นะฮะ ไม่ไม่ห้าม แต่ว่าแค่ทักทักว่าจะซื้อแค่นั้นเอง ไม่ใช่บอกมาแจ้งเงินแล้วนี่ไม่ใช่นะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ